ได้ฟังมาว่าเนื้อที่ตรงนี้ดี แต่กักเก็บน้ำไม่อยู่ ก็คิดว่าหากเราจะสร้างพระพุทธรูปขึ้นสักองค์ ก็ต้องสร้างเป็นปางคันธรราช หรือปางขอฝน บางทีอาจจะช่วยให้ฝนฟ้าตกได้
นี่คือปฐมบทแห่งความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า อันนำมาซึ่งโครงการจัดสร้างพระพุทธเมตตาประชาไทย ไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์ พุทธสถานอันศักดิ์สิทธิ์ บนพื้นที่กว่า สามร้อยยี่สิบ ไร่ ณ ตำบลดอนแสลบ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี ด้วยพุทธลักษณะขององค์พระพุทธเมตตาประชาไทย ไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ที่มีกายวิภาคเหมือนจริงตามธรรมชาติมากที่สุด ตามแบบศิลปะคันธาระ ทำให้องค์พระต้นแบบของสมเด็จพระมหาธีราจารย์ มีความงดงามทั้งลีลาของพระกร พระหัตถ์ ความพลิ้วไหวของจีวร และพระบาทที่กำลังก้าวย่าง แต่เพื่อความมั่นคงแข็งแรงในขั้นตอนของการก่อสร้าง ทำให้คณะกรรมการฝ่ายออกแบบ โดยพลอากาศตรีอาวุธเงินชูกลิ่น ในฐานะประธาน ได้มีการปรับเปลี่ยนเป็นประทับยืนตรง จากนั้นจึงได้เชิญพันโทนพดลสุวรรณสมบัติ ผู้เชี่ยวชาญในการปั้นรูปเหมือน และมีความเข้าใจเรื่องกายวิภาคเป็นอย่างดี เข้ามาร่วมทำงานในฐานะประติมากร จนในที่สุดก็ได้มาซึ่งองค์พระต้นแบบขนาดความสูง เก้าสิบหก เซนติเมตร ที่มีเอกลักษณ์แห่งพุทธลักษณะที่งดงามของพระพุทธรูปปางขอฝนประทับยืนอย่างครบถ้วน ก่อนที่จะปั้นขยายเป็นขนาดความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร เพื่อนำไปสู่ขั้นตอนการก่อสร้างองค์พระขนาดเท่าจริง คือ สามสิบสอง เมตร ตามมหาปุริสลักษณะ หรือลักษณะอาการแห่งกาย สามสิบสอง ประการต่อไป จากลักษณะขององค์ Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ที่มีเพียงพระบาททั้งสองข้าง เป็นฐานเพื่อรองรับน้ำหนักทั้งหมด ซึ่งต่างจากการสร้างประติมากรรมขนาดสูงใหญ่ทั่วไป ที่ต้องมีฐานขนาดใหญ่ตามไปด้วย เช่นมีผ้าหรือจีวรคลุม เพื่อใช้เป็นฐานรองรับน้ำหนัก นั่นจึงนำมาซึ่งความท้าทายทางวิศวกรรม ที่คณะกรรมการฝ่ายก่อสร้างต้องคำนึงถึงทั้งความสวยงามทางพุทธศิลป์และความมั่นคงแข็งแรง เพื่อให้องค์พระสามารถยืนหยัดเป็นที่เคารพสักการบูชาของเหล่าพุทธศาสนิกชนได้เป็นระยะเวลายาวนานที่สุด ความท้าทายนี้เริ่มจากการออกแบบโครงสร้างเหล็กภายใน ซึ่งเปรียบเสมือนกระดูกสำหรับยึดผิวองค์พระให้ยืนหยัดอยู่ได้อย่างมั่นคง แต่ด้วยรูปลักษณะขององค์พระที่มีส่วนโค้งส่วนเว้า ทำให้วิศวกรผู้ออกแบบไม่สามารถคำนวณค่าความแข็งแรงทางวิศวกรรม เฉกเช่นการก่อสร้างอาคารสูงทั่วไปได้ ดังนั้นจึงต้องอาศัยเทคโนโลยีและผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือ เอ็ม เทค ทำการสแกนองค์พระต้นแบบด้วยระบบสามมิติอย่างละเอียด เพื่อเป็นข้อมูลสำคัญในการคำนวณปริมาตรและน้ำหนัก รวมถึงพื้นที่ทั้งหมดภายในองค์พระ หลังจากที่ได้ข้อมูลทั้งหมดและทำการออกแบบโครงสร้างแล้ว จึงได้มีการทดสอบความปลอดภัย เนื่องจากปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่ตั้งขององค์พระเป็นที่โล่งแจ้ง จึงมีความเสี่ยงที่จะเกิดพายุและแผ่นดินไหวได้ โดยได้รับความร่วมมือจากสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียหรือ เอ ไอ ที ซึ่งสามารถจำลองแรงลมธรรมชาติที่อาจมากระทบองค์พระรุนแรงที่สุด ผ่านอุโมงค์ลมขนาดใหญ่ ซึ่งผลจากการทดสอบทำให้มั่นใจได้ว่า องค์ Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์มีความมั่นคงแข็งแรง สามารถยืนหยัดอยู่ได้นานนับพันปีอย่างแน่นอน สำหรับโครงสร้างเหล็กนั้นประกอบไปด้วยส่วนสำคัญสองส่วนด้วยกันคือ ส่วนของโครงสร้างหลักที่ถือเป็นเสาหลักสำคัญขององค์พระ มีลักษณะเป็นรูปกล่องเหล็กสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่ที่สุด เท่าที่จะใส่เข้าไปได้ในพระบาททั้งสองข้าง สูงขึ้นไปถึงระดับไหล่ จากนั้นจึงทำการยึดแกนทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน ด้วยโครงสร้างเหล็กล้อมรอบ และส่วนที่สองคือโครงสร้างรอง ซึ่งทำหน้าที่เป็นเสมือนแขนที่มีอยู่รายรอบตัวโครงสร้างหลัก ยื่นไปยึดแขวนไว้กับผิวองค์พระที่มีเนื้อบางที่สุด หนาเพียง ห้า มิลลิเมตรเท่านั้น นับเป็นงานสร้างพระพุทธรูปที่สะท้อนความเจริญของนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยมากที่สุดแห่งยุค ในการติดตั้งโครงสร้างเหล็ก วิศวกรได้เน้นถึงความมั่นคงแข็งแรงของรอยต่อ ระหว่างพระบาทกับฐานคอนกรีต จึงได้ใช้ stress bars ซึ่งเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงและสามารถยืดหยุ่นได้ดี หากเกิดแรงพายุหรือแรงแผ่นดินไหวมากระทบต่อองค์พระ โดยเหล็กทั้งหมดนี้ได้เลือกใช้ตามมาตรฐานของสมาคมการทดสอบและวัสดุของอเมริกาหรือ เอ เอส ที เอ็ม ซึ่งเป็นที่นิยมใช้สร้างโครงสร้างขนาดใหญ่ทั่วโลก ในส่วนของผิวองค์พระนั้น คณะกรรมการฝ่ายก่อสร้างได้ใช้ซิลิคอนบรอนซ์หรือโลหะสำริดที่มีคุณภาพดีที่สุดจากต่างประเทศ ซึ่งเมื่อมีการนำเข้ามาแล้ว ผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทในเครือ เอส ซี จี จึงได้เข้ามาร่วมตรวจสอบคุณภาพ โดยตัดชิ้นส่วนไปทดสอบค่ามาตรฐานของธาตุชนิดต่างๆที่ห้องแลบด้วยเครื่องมือทันสมัยรวมทั้งมีการตรวจสอบโลหะเหลวจากเตาหลอมอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มั่นใจว่าโลหะสำริดมีคุณภาพมาตรฐานตามที่กำหนด โดยขั้นตอนการหล่อนั้น เริ่มจากการตัดแบ่งองค์พระต้นแบบจากประติมากรออกเป็นหกส่วน ก่อนจะนำแต่ละชิ้นส่วนไปทำการสแกนด้วยคอมพิวเตอร์ที่มีความละเอียดและแม่นยำมากที่สุด เพื่อขยายแบบเป็น สามสิบสอง เมตรด้วยโฟม และตกแต่งผิวด้วยปูนปลาสเตอร์ ก่อนที่จะทำการหล่อต่อไป เพื่อให้องค์พระมีความถูกต้องตามแบบวิศวกรรม และผสานกับความงดงามทางพุทธศิลป์อย่างลงตัว คณะกรรมการที่มีความเชี่ยวชาญ ร่วมกับบริษัทที่ปรึกษาและควบคุมการทำงาน รวมทั้งประติมากร จึงได้ร่วมกันตรวจสอบทุกขั้นตอนของการทำงานอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะชิ้นส่วนพระเศียรที่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญที่ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดรอบคอบ ก่อนจะเคลื่อนย้ายไปติดตั้งและยึดแขวนกับโครงสร้างเหล็กที่ติดตั้งไว้ณลานประทักษิณ โดยในการติดตั้งและยึดแขวนผิวองค์พระนั้น วิศวกรได้ออกแบบตัวยึดให้สามารถยืดหดขยายได้ เพื่อป้องกันการแตกร้าวเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ รวมทั้งได้ใช้แหวนเทฟลอน กันไม่ให้ผิวบรอนซ์มาสัมผัสกับตัวโครงเหล็ก เพราะจะทำให้เกิดสนิม ส่งผลให้องค์พระไม่มั่นคงแข็งแรงได้นั่นเอง เป็นเวลากว่า สาม ปีของการดำเนินงานก่อสร้างพระพุทธเมตตาประชาไทย ไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ ซึ่งทุกขั้นตอนได้ผ่านการกลั่นกรองอย่างรอบคอบจากผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขา และมีการตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยเครื่องมือทันสมัย รวมทั้งได้มีการนำระบบการทำงานตามมาตรฐานอุตสาหกรรม มาผสมผสานกับงานด้านพุทธศิลป์อย่างสมดุลจนก่อเกิดพระพุทธรูปสำริดประทับยืนองค์ใหญ่ ที่วิจิตรงดงาม สมเป็นพระมหาปฏิมาแห่งประจิมทิศอย่างสมบูรณ์ และด้วยความโดดเด่นทางภูมิลักษณะที่ตั้ง กล่าวคือมีภูเขาตั้งอยู่เบื้องหลังองค์พระ ด้านหน้าเป็นพื้นที่ราบลงไป ซึ่งเมื่อมองย้อนกลับมาทำให้องค์พระมีความโดดเด่นสง่างาม กอบกับการจัดสวนและปลูกต้นไม้ของมืออาชีพระดับโลก หลอมรวมให้เกิดพุทธสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่สงบร่มรื่น ซึ่งนอกจากจะเป็นดั่งศูนย์กลางแห่งการสืบสานพระพุทธศาสนาที่สำคัญแห่งหนึ่งในประเทศไทยแล้ว ยังเป็นสถานที่แห่งการศึกษาและเรียนรู้ของเหล่าพุทธศาสนิกชนให้ได้เข้าถึงแก่นแท้แห่งธรรมตามหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธอุทยานพระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ความงดงามที่จะสถิตอยู่ในใจของเราทุกคนไปตราบนานเท่านาน